สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวสารในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่ง อ๋อมแอ๋ม ปิยธิดาสารภาพขอโทษแย่งสามีคนอื่น จากนี้ปล่อยทุกอย่างขอรับผิดคนเดียว ภายหลังจากที่เพจเจ้าพระคุณพระรสเสนีวงศ์วชิรภักดิ์ได้มีการแชร์ข้อความหญิงสาวรายหนึ่งที่ออกมาแฉว่าถูกนักร้องสาวค่ายดังแย่งสามีทำให้ความสัมพันธ์ที่คบกันมากกว่า 4 ปี มีลูกด้วยกัน1คนอายุ 6 เดือนต้องพังลงเพราะความสัมพันธ์แค่คืนเดียวทั้งที่ไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนหลังจากนั้นแอนนาวานิสาอดีตแฟนของนุกธนดลก็ได้ออกมาแฉซ้ำเหมือนกันว่าเคยถูกนักร้องสาวคนนี้แย่งแฟนไปเมื่อ 3 ปีก่อน ตอนนี้ถือว่ากรรมตามสนองแล้ว ล่าสุดเหมือนว่าหลายๆ อย่างจะถูกเฉลยออกมาเพราะว่านักร้องสาวค่ายดังที่ว่าก็คืออ๋อมแอ๋ม ปิยธิดาโพไซเจ้าตัวได้ออกมายอมรับแล้วก็โพสต์ข้อความขอโทษผ่านทาง Facebook ส่วนตัวโดยก็เผยว่าขอยอมรับผิดขอโทษฝั่งแม่ของเด็กด้วยอ๋อมแอ๋มบอกว่าขอโทษในสิ่งที่หนูไม่รู้ขอโทษจากหัวใจตอนนี้หนูปล่อยทุกอย่างคืนตามความถูกต้องขอโทษที่เกิดเรื่องแบบนี้ขอโทษพี่ๆน้องๆแฟนเพลงรวมถึงฝ่ายผู้หญิงที่เป็นแม่เด็กหนูยอมรับผิดทุกอย่างและไม่ขอยุ่งเกี่ยวกันอีก #หนูเชื่อคนง่ายไปบทเรียนหนูแล้วก็ไล่ตัวเลขมาถึง3ชุดด้วยกันนะคะโดยก็ทิ้งท้ายว่าขออยู่คนเดียวทำงานของหนูต่อจากนี้ไปไม่ดึงใครเข้ามาอีกโพสต์สุดท้ายซึ่งหลังจากมีคำสารภาพออกมาจากสาวอ๋อมแอ๋มนะคะก็มีคอมเมนต์มากมายค่ะมีทั้งคนที่เข้ามาต่อว่าด่าทอแล้วก็คอมเมนต์ที่ให้กำลังใจไม่น้อยอย่างนุกธนดลและป้ายปายมาริโอก็มาให้กำลังใจด้วยโดยนุกธนดลบอกว่าผิดก็แค่ยอมรับดีแล้วและนำมาเป็นบทเรียนของชีวิตสู้ๆอีลากำลังใจจากอ้ายมีให้น้องคนนี้เสมอด้านป้ายปายโอริโอก็คอมเมนต์ว่าสู้ต่อไปน้องผิดยอมรับผิดขอโทษในสิ่งที่ทำเป็นกำลังใจให้น้องเสมอ